ยินดีต้อนรับสู่ Charge Up Car ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์และยานพาหนะล่าสุด วันนี้เราจะพาคุณไปชอช้างมอม้า 2025 Honda Click 160 สกูตเตอร์ที่ผสมผสานดีไซน์ล้ำสมัย สมรรถนะและความประหยัดน้ำมันเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นนักขับขี่ประจำวันหรือกำลังมองหายานพาหนะที่มีความสปอร์ตคลิก 160 คือตัวเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุด Honda Click 160 รุ่นปี 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่นและล้ำสมัย มันมีไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมตัวถังที่ออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และล้ออัลลอยที่ช่วยเสริมลุคสปอร์ตให้กับตัวรถ เส้นสายของตัวรถดูโฉบเฉี่ยวพร้อมการเคลือบสีระดับพรีเมียม ทำให้คลิก 160 เป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ดูหรูหราที่สุดในกลุ่มของมัน ด้านสมรรถนะ Honda Click 160 ใช้เครื่องยนต์ 157 ลูกบาศก์เซนติเมตร ระบายความร้อนด้วยน้ำแบบ 4 จังหวะที่ให้กำลังขับเคลื่อนที่ดีเยี่ยมและประหยัดน้ำมัน เทคโนโลยี ESP บวกช่วยให้การเร่งเครื่องเป็นไปอย่างนุ่มนวล ลดแรงเสียดทานและให้ประสบการณ์การขับขี่ที่ไร้รอยต่อ ด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ทำให้การขับขี่ในเมืองสะดวกสบายและตอบสนองต่อคันเร่งได้ดีเยี่ยม Honda Click 160 ปี 2025 ยังมาพร้อมกับหน้าปัดดิจิทัลที่แสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งความเร็วระดับน้ำมันและข้อมูลการเดินทางนอกจากนี้ยังมีระบบสมาร์ทคีย์ที่เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัย ช่องเก็บของใต้เบาะมีขนาดกว้างขวาง สามารถใส่ของจำเป็นได้อย่างลงตัว ระบบเบรกที่พัฒนาใหม่พร้อมดิสเบรกหน้า และระบบ ABS ทำให้มั่นใจในความปลอดภัยขณะขับขี่ ด้านความสะดวกสบาย ฮอนด้า คลิก 160 ได้รับการออกแบบให้เหมาะกับการเดินทางไกล เบาะนั่งที่นุ่มสบายและตำแหน่งการขับขี่ที่เหมาะสมช่วยลดความเมื่อยล้า ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับจูนมาเป็นอย่างดี ช่วยดูดซับแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้ำหนักที่เบาและการควบคุมที่คล่องตัวทำให้คลิก 160 เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ขับขี่ในเมืองที่ต้องการความสะดวกและความน่าเชื่อถือ ด้วยการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างดีไซน์ สมรรถนะและฟังก์ชันการใช้งาน ฮอนด้า คลิก 160 ปี 2025 ยังคงเป็นหนึ่งในสกูตเตอร์ที่ดีที่สุดในตลาด มันมีทุกอย่างที่ผู้ขับขี่ต้องการ ตั้งแต่ความประหยัดน้ำมันไปจนถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และมืออาชีพ หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Charge Up Car เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ๆ และข้อมูลยานยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ขับขี่ปลอดภัยครับ